เกมโดมิโนพาตะลุย เกมโดมิโนนะครับก็จะเป็นเกมที่ให้เด็กๆเนี่ยเอาตัวแต่ละตัวเดินเนี่ยมาต่อกันนะครับผมซึ่งการจะต่อกันได้นั้นต้องเป็นสีเดียวกันนะครับผม
เดี๋ยวคุณครูนะครับจะพาเด็กๆเนี่ยมาเล่นโดมิโนกันนะครับ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยกำคนละกำมือนะครับ แล้วก็เริ่มเลยครับ เริ่มจากฝั่งโดนัทก่อนเลย บัวตองเลยครับ เดี๋ยวครูขอเคลียร์พื้นที่หน่อยนะ ครูจะเริ่มโดย2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะ
ค่ะ
เริ่มจากฝั่งบัวตองก่อนเลยครับ มีไหมเอ่ย ต่อเลยครับ
หนูไม่มีค่ะ
หนูไม่มีใช่ไหม งั้นเดี๋ยวครูหยิบอันนี้ให้นะ นี่ครับ น้องบัวตองมีหรือเปล่า เปลี่ยนเป็นเลี้ยวทิศทางได้นะครับ บัวตองต่อเลยครับลูก โอเค
เกมอยากขยับ
โอเคปุ๊บ เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยหยิบตัวเดินนะครับ โดยห้ามไปกระแทกหรือโดนตัวอื่นนะครับ เราจะทำการผลัดกันหยิบนะครับ เริ่มเลยครับ เริ่มจากบัวตองก่อนเลย ค่อยๆหยิบกันนะครับ ไหนดูสิ อ้าว นะครับ ผลชนะแพ้ชนะครั้งนี้ก็ไปเป็นของโดนัทที่เป็นฝ่ายชนะนะครับ เพราะน้องบัวตองเนี่ยทำให้ลูกตัวเดินนะขยับนะครับ
เย้